พระวินัยบัญญัติ โดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ ทองดีสุระเตโช ปาจิตตีภูตคามวรรคสิกขาบทที่ 6 คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดรู้อยู่เข้าไปนอนแทรกแซงภิกษุผู้เข้าไปก่อนในวิหารอันเป็นของสงฆ์ด้วยหมายใจว่าผู้ใดมีความคับใจผู้นั้นจักหลีกไปเอง ทำความหมายใจอย่างนี้เท่านั้นให้เป็นเหตุไม่มีอย่างอื่นเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุรู้อยู่ว่า กุฏินี้มีผู้อยู่ก่อนแกล้งไปนอนเบียด ด้วยหวังจะให้ผู้อยู่ก่อนคับแคบใจเข้าก็จะหลีกไปเองต้องปาจิตตี อธิบายความตัวย่อ คำว่าวิหารอันเป็นของสงฆ์หมายถึงกุฏิที่อยู่อาศัยอันพักนอนได้ที่เป็นส่วนกลางสำหรับภิกษุ คำว่าเข้าไปนอนแทรกแซงคือเข้าไปนอนเบียดทำให้ผู้ที่นอนอยู่ก่อนมีความรู้สึกอึดอัดทนไม่ได้ย้ายไปนอนที่อื่นหรือย้ายออกไปเลย การเข้าไปนอนเบียดด้วยมีเจตนาจะกันที่นั้นไว้เพื่อตนเอง ให้ภิกษุอื่นย้ายไปอย่างนี้เป็นอาบัติ กรณีที่นอนเบียดโดยมีภิกษุอื่นมาขอนอนด้วยในที่อยู่ของตนหรือนอนในวิหารของสงฆ์อันเป็นที่อยู่รวมกัน หรือในกรณีที่มีกิจจำเป็นเช่นภิกษุถูกความร้อนความหนาวเบียดเบียนจึงเข้าไปอาศัยเพื่อหลบร้อนหลบหนาวชั่วคราวไม่เป็นอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุเป็นผู้เห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเอารัดเอาเปรียบภิกษุอื่นกีดกันภิกษุอื่นมิให้มีที่นอนดีเหมือนตน ทำให้ภิกษุอื่นเดือดร้อนทำให้ภิกษุอยู่ร่วมกันอย่างสันติไม่ได้ อนาปัตติวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุอาพาธเข้าไป 2. ภิกษุถูกความหนาวหรือความร้อนเบียดเบียนแล้วเข้าไป 3. ภิกษุมีอันตราย 4. ภิกษุผู้วิกลจริต 5. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกัมมิกะได้แก่พวกภิกษุฉัพพัคคี ปาจิตตีภูตคามวรรคสิกขาบทที่7คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดโกรธไม่พอใจฉุดคร่าก็ดีให้ฉุดคร่าก็ดีซึ่งภิกษุออกจากวิหารอันเป็นของสงฆ์เป็นปาจิตตี เนื้อความย่อยในหนังสือนวโกวาท ภิกษุโกรธเคืองภิกษุอื่น ฉุดคร่าไล่ออกจากกุฎีสงฆ์ต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าฉุดคร่าหมายถึงขับไล่บอกให้ออกไปมิให้อยู่ในที่นั้นต่อไป หรือสั่งให้คนอื่นทำอย่างนั้น สิกขาบทนี้หมายถึงการที่ภิกษุผู้มีอำนาจหรือมีอาวุโสแสดงความโกรธความไม่พอใจออกมาฉุดคร่าหรือให้ฉุดคร่าภิกษุออกไปจากวิหารหรือกุฏิสงฆ์ด้วยสาเหตุที่ไม่ชอบธรรม ทำให้ผู้ถูกฉุดคร่าออกไปเดือดร้อนและไม่เป็นธรรม แต่ในกรณีที่พระอุปัชฌาย์อาจารย์ขับสัทธิวิหาริกหรืออันเตวาสิกผู้ประพฤติไม่ดีไม่งามไม่ตั้งอยู่ในโอวาท ให้ออกจากสำนักตน หรือเจ้าอาวาสใช้อำนาจอันชอบธรรมให้ภิกษุผู้ประพฤติมิชอบ ทำผิดกฎกติกาของวัดออกไปเสียจากวัดไม่ต้องอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อมิให้ภิกษุถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกหรือได้รับการเบียดเบียนจากภิกษุอื่นที่มีอำนาจมีอาวุโสกว่าโดยไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรม อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ 1. ภิกษุฉุดคร่าก็ดีให้ฉุดคร่าก็ดีซึ่งภิกษุอลัชชีคือผู้ไม่ละอาย 2. ภิกษุขนก็ดีให้ขนก็ดีซึ่งบริขารของภิกษุอลัชชีนั้น 3. ภิกษุฉุดคร่าก็ดีให้ฉุดคร่าก็ดีซึ่งภิกษุผู้วิกลจริต 4. ภิกษุขนก็ดีให้ขนก็ดี ซึ่งบริขารของภิกษุผู้วิกลจริตนั้น 5. ภิกษุฉุดคร่าก็ดีให้ฉุดคร่าก็ดีซึ่งภิกษุผู้ก่อการบาดหมางก็ดี ก่อการทะเลาะก็ดีก่อการวิวาทก็ดีก่อความอื้อฉาวก็ดีก่ออธิกรณ์ในสงฆ์ก็ดี 6. ภิกษุขนก็ดีให้ขนก็ดีซึ่งบริขารของภิกษุผู้ก่อการบาดหมางเป็นต้นนั้น 7. ภิกษุฉุดคร่าก็ดีให้ฉุดคร่าก็ดีซึ่งอันเตวาสิกหรือสัทธิวิหาริกผู้ประพฤติมิชอบ 8. ภิกษุขนก็ดีให้ขนก็ดีซึ่งบริขารของอันเตวาสิกหรือสัทธิวิหาริกนั้น 9. ภิกษุผู้วิกลจริต 10. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกรรมิกะได้แก่พวกภิกษุฉัพพัคคี ปาจิตตีภูตคามวรรคสิกขาบทที่ 8 คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดนั่งทับก็ดีนอนทับก็ดีซึ่งเตียงก็ดีตั่งก็ดีอันมีขาเสียบไว้บนกุดีมีชั้นลอยในวิหารอันเป็นของสงฆ์เป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุนั่งทับก็ดีนอนทับก็ดี บนเตียงก็ดีบนตั่งก็ดีอันมีเท้าไม่ได้ตรึงไว้แน่นซึ่งเขาวางไว้บนร่างร้านที่เขาเก็บของในกุดี ต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าเตียงมีขาเสียบไว้ได้แก่เตียงที่เขาทำเอาขาเตียงเสียบเข้าไว้ในตัวเตียงเฉยๆไม่ได้ตรึงด้วยสลักให้แน่น เรียกว่าอาหัจจะปาทกะ ตั่งที่มีขาเสียบก็ทำแบบเดียวกัน คำว่ากุดีมีชั้นลอย หมายถึงร่างร้านที่ยกขึ้นอีกชั้นหนึ่งในวิหารที่อยู่คือชั้นล่างเป็นที่นอนหรือที่นั่งอยู่แล้วแต่ต้องการพื้นที่นอนอีกชั้นหนึ่ง จึงทำตอหม้อสูงประมาณท่วมหัวขึ้น แล้ววางรอดหรือคานบนตอหม้อนั้น แต่มิได้ปูพื้นตามปกติ ยกเตียงชนิดที่มีขาเสียบไว้นั้น พาดบนรอดนั้น โดยให้พื้นเตียงพาดอยู่บนรอดนั้นส่วนขาเตียงจะห้อยลง ทำนองเป็นเตียงซ้อนเตียง ใช้นอนได้ทั้งข้างล่างข้างบน เตียงซ้อนเตียงนั่นแหละเรียกว่ากุดีมีชั้นลอย กุดีมีชั้นลอยแบบนี้ ผู้อยู่ข้างล่างต้องระวังศีรษะจะโดนขาเตียงยามเข้าออกหรือลุกขึ้นยืน หรือเมื่อมีการนอนหรือนั่งทับข้างบน ขาเตียงอาจหย่อนตัวลงมาเสียบศีรษะได้ ภิกษุนอนหรือนั่งบนกุดีมีชั้นลอยเช่นนี้ในวิหารหรือที่อยู่อันเป็นของสงฆ์เป็นปาจิตตี ถ้าเป็นวิหารหรือที่อยู่ของบุคคล ภิกษุสงสัยว่าเป็นของบุคคลหรือของสงฆ์ นอนหรือนั่งไปเป็นทุกกฎ ถ้าเป็นวิหารของตนไม่ต้องอาบัติ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อป้องกันอันตรายอันจะเกิดขึ้นจากการนอนหรือนั่งบนเตียง หรือตั่งลักษณะนั้นเพราะไม่แข็งแรงไม่ปลอดภัย แบบทำขึ้นชั่วคราว อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ 1. ไม่ใช่กุฏิมีชั้นลอย 2. ชั้นลอยสูงพอกระทบศีรษะ 3. ชั้นล่างไม่ได้ใช้เป็นที่อยู่ 4. ข้างบนปูพื้นไว้ 5. ขาเตียงขาตั่งได้ตรึงสลักไว้ 6. ภิกษุยืนบนเตียงหรือตั่งนั้นหยิบจีวรหรือผ้าจีวรได้ 7. ภิกษุผู้วิกลจริต 8. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกรรมิกะ ได้แก่ภิกษุวัดเชตวัน2 รูป ปาจิตตีภูตคามวรรคสิกขาบทที่ 9 คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุผู้ให้สร้างวิหารใหญ่ จะตั้งบานประตูตลอดถึงกรอบประตู จะตกแต่งบานหน้าต่าง พึงยืนในที่ที่ปราศจากของเขียวสด จัดการมุงได้ 2-3 ชั้น ถ้าเธอจัดการยิ่งกว่านั้น แม้ยืนในที่ที่ปราศจากของเขียวสดเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุจะเอาดินหรือปูนโบกหลังคากุฎี พึงโบกได้แต่เพียง3 ชั้น ถ้าโบกเกินกว่านั้น ต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าวิหารได้แก่ ที่อยู่ซึ่งโบกฉาบปูนไว้เฉพาะภายในเฉพาะภายนอกหรือทั้งสองด้านก็ตาม ในเรื่องการสร้างวิหารหรือที่อยู่ตามสิกขาบทนี้ ภิกษุพึงยืนในที่ที่ปราศจากของเขียวสดคือไม่ยืนบนหญ้าหรือต้นไม้เล็กๆติดตั้งประตูให้มีความคงทนไม่กระเทือนในเวลาเปิดปิด ตกแต่งหน้าต่างด้วยการทาสีเช่นสีขาวสีดำสียางไม้เป็นต้น ส่วนหลังคา พึงมุงด้วยอิฐด้วยแผ่นศิลาด้วยหญ้าด้วยใบไม้หรือพอกด้วยปูนขาวได้ 2-3 ชั้นเพื่อมิให้หนาเกินไปจะรับน้ำหนักไม่ไหวพังทลายลงมา ถ้ามุงหรือฉาบเกินกว่านั้นเป็นปาจิตตี ท่านแนะนำว่าเมื่อให้มุงตามแถว พึงจัดการเอง2 แถวแถวที่3พึงสั่งให้คนอื่นทำแล้วหลีกไป เมื่อให้มุงเป็นชั้นพึงจัดการเอง2 ชั้นชั้นที่3พึงสั่งให้คนอื่นทำแล้วหลีกไปเพื่อความปลอดภัย เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อป้องกันอันตรายแก่ภิกษุ เพราะการวางรากฐานในการก่อสร้างอาคารสมัยนั้นยังไม่ดีพอ เมื่อเพิ่มน้ำหนักด้วยโบกฉาบหรือด้วยการมุงหลังคาหลายชั้นเข้า โครงสร้างอาจรับน้ำหนักไม่ไหว พังทลายลงมาทำให้เสียของ และอาจทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้ทำหรือผู้สั่งการที่อยู่ใกล้ๆได้ ดังเช่นเรื่องในต้นบัญญัติสิกขาบทนี้ อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ 1. ภิกษุพอก 2-3 ชั้น 2. ภิกษุมุงหย่อนกว่า 2-3 ชั้น 3. ภิกษุสร้างถ้ำ 4. ภิกษุสร้างด้วยทรัพย์ของตน 5. เว้นอาคารอันเป็นที่อยู่เสีย ภิกษุสร้างได้ทุกอย่างไม่เป็นอาบัติ 6. ภิกษุผู้วิกลจริต 7. ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกัมมิกะได้แก่พระฉันนะ ปาจิตตีภูตคามวรรคสิกขาบทที่10คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดรู้อยู่ว่าน้ำมีตัวสัตว์ รดก็ดีให้รดก็ดี ซึ่งหญ้าก็ดี ซึ่งดินก็ดีเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุรู้อยู่ว่า น้ำมีตัวสัตว์ เอารดหญ้าหรือดิน ต้องปาจิตตี อธิบายและเจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้